สวัสดีครับ เฮ้ยห้องเบอร์สามสิบสี่นะ เฮ้ยวันนี้ทำไมมันเพลียจังเลยนะ ขับรถกลับบ้านไม่ไหวแล้วสิ คงต้องค้างที่นี่สักคืนแล้วสินะ เฮ้ย หน้าต่างเปิดอยู่งั้นเหรอเนี่ย ปิดหน้าต่างสักหน่อยดีกว่า โอ้ย ทำไมวันนี้มันหนาวจังแฮะ จะว่าไปอ่ะค่าเช่าที่เนี่ยถูกจังเลยนะเนี่ย อย่างกับให้เช่าฟรีเลยก็ว่าได้นะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไปอาบน้ำดีกว่า จะได้รีบนอนนะ เออ เอ๊ะ เสียงอะไรวะ เอ๊ะ เอ๊ะ คิดคิดไปเองหรอวะ ออกจากห้องน้ำแล้วแต่งตัว ก็ไปที่เตียง สงสัยฉันจะเพลียเกินไปแล้วนะสมองคิดไปทั่วแล้วสิ นอนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้กลับ หมอนแข็งเหมือนมีแท่งไม้อยู่แฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะห้องถูกๆจะเอาอะไรมากฮะ เฮ้ย ในเวลาตีสาม
คุณพี่ค่ะ ช่วยฉันด้วย ฉันปวดแขนค่ะ
นั่นใครวะ โอ้ย ก็ไม่มีใครนี่ อาการหนักแล้วสิฉัน นอนต่อดีกว่า
ช่วยฉันด้วย
เอ๊ะ
ฉันปวดแขน
นอนไม่ได้เลย เฮ้ย นั่นใครวะ
ช่วยฉันด้วยฉันปวดแขนเหลือเกิน
เธอเป็นใครกันเนี่ย และเธออยู่ที่ไหน
ฉันก็อยู่ตรงหมอนพี่ไงคะ
อะไรเนี่ย หมอนกันเหรอ เธอพูดบ้าอะไรเนี่ย อะไรกัน ที่หมอนกันเหรอ เฮ้ย ฉีกซะเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไม แขนคนอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ด้วยล่ะ ว้าย
หายปวดแขน
โอ้ย
ขอบคุณพี่มากนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ล่ะ มีร่างผู้หญิงกำลังลอยเข้ามาใกล้ขึ้น อย่า อย่าเข้ามาเลยเว้ย เริ่มเดินถอยไปใกล้หน้าต่างมากขึ้นมากขึ้น เฮ้ย บ้านะอะไรกันเนี่ย หน้าต่างมันเปิดอยู่ได้ยังไงวะ ร่างผู้หญิงค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ขึ้น นี่เธอต้องการอะไรกันเนี่ย
ที่ฉันต้องการก็คือ
อะไรล่ะ ผีสาวหยุดนิ่งพักหนึ่งแล้วก็พูดว่า
ก็ชีวิตของคุณไงล่ะ
เอ้ยเอ้ย และพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็ว ฝากกดติดตามคนใช้เสียงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ